การที่เขาเรียกว่าใบก็สวยอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่เราทำในปีที่สี่เนี่ยใบเป็นยังไงบ้างครับ
ใบก็สวยอีกค่ะ
สวยเพิ่มไปอีก ก็ยังสวยคงคงสภาพความเป็นธรรมชาติของเขา
<laughs> สวยคงเดิมค่ะค่ะ
ตอนออกดอกแล้วครับเป็นไงบ้าง
ตอนออกดอก เราหันมาฉีดท้องกิ่งแล้วก็ดอกเขาก็ จริงๆแล้วปีนี้ดอกออกยากนะบางคนก็บอกตาดอกเขาแห้งตาดอกไม่ยอมเขียวเงี้ยแต่เราก็แนะนำไปหลายคนเนาะว่าให้ลองฉีดคู่หูดูเพราะเราฉีดแล้ว ดอกเราเขียว แล้วปีนี้เราได้ถึงสามรอบ
อ๋อ
สามรอบนะไม่ใช่รอบเดียวเออคือรอบแรกก็เขาเรียกว่าทวาย
ครับ ครับ
มีหนึ่งมีสองมีสามปีนี้อืม
โอ
ท้วายเราก็ได้ไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
คือเราฉีดแล้ว
ออกก่อนเขาเพื่อนเพื่อน
ออกก่อน
นะฮะ
แต่อันนั้นถ้าถ้าเกิดคิดว่าถ้าฝนเขาไม่ตก สักอีกสองวันเนี่ยมันก็จะมารุ่นเดียวกันหมดแต่บังเอิญฝนมันตกเราก็เลยได้ได้ได้บางต้น
อ๋อ
อืม ได้ได้รอบแรกมาซะตั้งตั้ง